วันนี้เรามาอยู่ที่เมืองตากนะคะหนุ่มเมืองตากชื่ออะไรคะ
ครับผมนครินทร์เป็นพนักครับนะ
ค่ะ
CEO รุ่นสุดท้ายก่อนที่จะปิดบ้านแม่มดนะครับ
นะคะดื่มกาแฟแม่มดแล้วตอบโจทย์ยังไงบ้างคะ
ก่อนดื่มนะครับผมขอเล่านิดนึงนะก่อนดื่มนี่มีปัญหาในเรื่องของ
ค่ะ
ต้อเนื้อ
ค่ะ
ที่ตาแล้วก็
ค่ะ
ตรงระหว่าง เขาเรียกว่าต่อมน้ำตา
ค่ะ
มันอักเสบแล้วก็ทำให้เกิดมีหนองเกิดขึ้นมากมาแล้วก็หมอก็จะผ่าเสร็จปุ๊บก็กลับมาอีก
ค่ะ อืม จ้ะ
จน สุดท้ายคือเบื่อไปหาหมอก็ใช้เข็มเย็บผ้าจิ้มเอง้
โอ เหรอคะมันอักเสบไหมคะ
แล้ว มันอักเสบครับตานี่แดงมาก้เลยตาแดงมากเลย
โอ เหรอคะ จ้า
แล้วก็มาดื่มกาแฟแม่มดดื่มไป7 ซอง
ค่ะ
7 ซอง ได้ถือว่าที่อักเสบมันไม่เกิดขึ้น
จ้า
ตามันก็เริ่มสว่างขึ้น
ค่ะ
แล้วไม่แพ้แสงแดดด้วยตอนนี้แล้วก็
จ้า
ดื่มมาอีก3กล่อง
ค่ะ
ดื่ม3กล่องมีความรู้สึกว่าตัวเองเบาลงแต่ไม่รู้ว่าน้ำหนักตัวเองลดนะเพราะมันเบาลงเฉยๆแล้วเอ๊ะเราใส่กางเกงอะไรแล้วรู้สึกหลวม
อ่า จ้า อ่า
จนล่าสุดไปวัดปุ๊บ เอวจาก38เหลือ34หายไป 4 นิ้ว
โอ้ ยว้าวมากเลยค่ะน้ำหนักหายไหมคะ
หายไป4 นิ้ว น้ำหนัก หายไปไหมตอนนั้น เริ่มแรกมัน80
ค่ะ
83ลงมาเหลืออยู่แค่87 86แล้วไม่ลงอีกเลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
แต่พอดื่มแม่มด ไป3กล่องที่ว่าตอนนี้เหลือ70แล้วครับผม
โห
70แล้วผมก็แปลกใจว่าอัศจรรย์จริงว่าไอ้กาแฟกล่องเนี้ย
เหรอคะ โอ้โห
ที่เราดื่มกันทุกเช้าก่อนนอนไอ้ก่อน
ค่ะ
ทานอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เราดูดีได้
จ้า
แล้วผมไปหาเพื่อนๆผมนะมันมีเลี้ยงรุ่นนะ
ค่ะ
ไปถ่ายรูปปุ๊บผมกับเด็กกว่าเขาที่สุดในทีมเลยในรุ่นข่อการันตีได้เลยครับหน้าเปลี่ยนนะ
นี ใช่ ค่ะเชิญชวน
ไปที่ ครับผมก็อยากให้นะครับผมนะพี่น้องเรานะครับที่อยู่ในโลกออนไลน์หรือว่าคนที่มีสายสัมพันธ์ต่อต่างๆไม่ว่าญาติพี่น้องนะครับลองมาดื่มครับ เปิดปากชงและดื่มนะถ้าท่านจะรู้เองว่าไอ้สิ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยอยู่ในเนี้ยมันตอบโจทย์คุณมากน้อยแค่ไหนถ้าลองมาวัดดูเลยครับ
อ่าค่ะดื่มดีสร้างรายได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ดื่มดีสร้างรายได้ด้วยครับผมครับผม
โอเคขอบคุณนะคะคุณนครินทร์ CEO ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับผม